สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หลายคนนะคะที่ชมอยู่แล้วเป็นผู้หญิงเหมือนเนสเนี่ยไม่รู้ว่าจะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ที่เราอาจจะคิดว่าการที่เราจะใช้อุปกรณ์สำนักงาน หรือแม้กระทั่งเครื่องพิมพ์นะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่ายุ่งยากหรือเปล่า เราทำไม่ได้หรือเปล่า แต่วันนี้นะคะต้องบอกว่าเรามีคำตอบเพราะว่าเครื่องพิมพ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เราจะมาแนะนำกันเนี่ยเป็นเครื่องพิมพ์ฉบับเริ่มต้นที่ใช้งานง่ายจาก Ricoh และนี่คือ Pro C ห้าสามศูนย์ศูนย์ S Series ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานในความละเอียดที่สูงมาก มีความสม่ำเสมอของสีที่ดีมาก แต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ และช่วงนี้นะคะ คนที่จะพาเราไปหาคำตอบพร้อมแล้ว ไม่ใช่ใครอื่นค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับคุณเนส
เจอกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะพี่เอกมีเทคโนโลยีใหม่ๆจาก Ricoh นะคะ มานำเสนอพวกเราตลอด โดยเฉพาะรุ่นนี้เห็นบอกว่าพิเศษมาก
ใช่ครับด้วยตัวที่เราได้ดีไซน์ตัวนี้นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า
ค่ะ อืม
ที่กำลังมองหาเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องพิมพ์นะครับที่ ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดลงทุนขนาดใหญ่ไปแล้ว หรือลงทุนที่ราคาเครื่องแพงไปแล้ว มันจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการหรือคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่า
อืม อืม อันนี้น่าสนใจ
นะครับเราก็เลยดีไซน์ให้เครื่องตัวนี้สามารถเข้าไปตอบโจทย์กับตรงนั้นได้
ค่ะ
ด้วยความที่เราดีไซน์ให้ตัวตัวนี้นะครับเป็นเครื่องขนาดเล็ก
อืม
ต้นทุนน้อย แต่สามารถที่จะตอบโจทย์ในแง่ของคุณภาพทางการพิมพ์เทียบเท่ากับตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ดีไซน์ให้ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันการทำงานนะครับเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับจากการที่แค่เป็นปรินเตอร์อย่างเดียว สามารถที่จะพิมพ์ถ่ายเอกสารได้ หรือจะเป็นการที่สแกนเอกสารได้ซึ่ง
อ๋อ สามารถทำได้ด้วย
ทำได้ด้วย ซึ่งการสแกนนั้นนะครับเราให้ความละเอียด
ค่ะ
สูงขณะเดียวกันว่า
อืม
speed หรือความเร็วก็ถึงขนาด สองร้อยสี่สิบ หน้า เอ สี่ ต่อนาทีเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับด้วยความละเอียดขนาดนี้นะครับที่เราทำมาหรือความเร็วขนาดที่เราทำมาเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีของรุ่นใหญ่เลยนะครับที่จะมาตอบโจทย์ทางด้านนี้คือให้ความละเอียดถึง
อืม ค่ะ
สี่พันแปดร้อย ดี พี ไอ
โอ้โฮ
นะครับขณะเดียวกันก็สามารถที่รองรับกระดาษที่จะใช้กับมันได้หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่มี
ค่ะ
texture กระดาษที่เป็นตัว กึ่งสังเคราะห์ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นกระดาษ
ค่ะ
พี พีที
อืม
นะครับพวกนี้สามารถเอามาใช้งานได้ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็รองรับกระดาษได้ยาวนะครับถึงหนึ่งเมตรยี่สิบหกเซนติเมตรเลยทีเดียว
ค่ะ ถึง โอ้โฮ
อ่า กระดาษยาวไม่พอก็สามารถรองรับกระดาษที่มีขนาดสั้นๆเล็กๆได้เหมือนกันคือขนาด
ค่ะ
เอ ห้า หรือเป็นพวกกระดาษที่เป็น ซองจดหมาย
ค่ะ
นะครับหรือที่ใช้ต่างๆนานาในออฟฟิศ
ก็สามารถ
สำนักงาน ก็สามารถเอามาใช้งานได้เช่นเดียวกันกับตัวนี้
ค่ะ เห็นพี่เอกบอกว่าจริงๆรุ่นนี้เขามีถึงสองซีรีส์ด้วยกัน ก็คือสองรุ่น
ถูกต้อง นะครับเนื่องจากว่าลูกค้าบางรายเนี่ยก็ต้องการความเร็วเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีดีไซน์ออกมาสองซีรีส์ด้วยกันก็คือซีรีส์แรกคือ
ค่ะ ค่ะ
เครื่อง Pro C ห้าสามศูนย์ศูนย์ เอส อันนี้ความเร็ว
ค่ะ
หกสิบห้า หน้าต่อนาทีนะครับกับอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นเครื่อง
อืม
Pro C ห้าสามหนึ่งศูนย์ เอส อันนี้ความเร็ว แปดสิบ หน้าต่อนาที
ค่ะ
เรียกว่าเราเราตอบโจทย์ทุกๆความต้องการของลูกค้า
ค่ะ เรียกว่าฟังขนาดนี้นะคะ ความคุ้มค่าเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันที่พิเศษมากๆนะคะ เรียกว่าเห็นตัวเล็กแบบนี้นะคะ แต่ฟังก์ชันครอบคลุมมากๆ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องพิมพ์ที่ใช้งานง่าย แล้วก็สามารถทำงานได้เหมือนเครื่องใหญ่นะคะ อย่าลืมฝากไปด้วยกับรุ่นนี้ วันนี้ต้องขอบคุณพี่เอกอีกหนึ่งครั้งนะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะมาชมตัวเครื่องที่โชว์รูมของ Ricoh นะคะ สามารถเดินทางมาง่ายๆเลยค่ะ มาที่เส้นถนนอ่อนนุช หลังจากนั้นนะคะมาที่ซอยอ่อนนุช เจ็ดสิบสี่ทับสี่ ค่ะ เลี้ยวเข้ามาในซอยนะคะ แล้วก็ตรงมาสุดค่ะ โชว์รูมของ Ricoh ของเราจะอยู่ซ้ายมือค่ะ และแน่นอนนะคะสำหรับหลังจากนี้ค่ะ เราจะมีไอเทมเด็ด หรือเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจกับแบรนด์ของ Ricoh นะคะ อย่าลืมมาติดตามกันแต่วันนี้หมดเวลาของเนสแล้ว สวัสดีค่ะ